โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Raft Survival นะครับใน part ที่ 5 กันแล้วนะฮะก็ นะครับผม เหนื่อย
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
<laughs> นะครับ นะช่วงนี้งานชุกเหลือเกิน นะครับ เดี๋ยวไปช่องนี้บ้างช่องนู้นบ้างนะ ฮะ อ่ะคุณวันนี้ทำอะไรกันดีโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนฉลามกัด
คุณสิคุณสิ
<laughs> นะรอบก่อนเราสำรวจเกาะไปแล้วใช่ไหมนะวันนี้เราจะพยายามทำ ชั้น2ขึ้นไป นะครับซึ่ง เรามีสถาปนิกนะครับผมที่จะมาออกแบบเดี๋ยว ออกแบบชั้น2ให้เรานะครับนั่นก็คือคุณมิ้นนี่เองนะครับผมตบมือหน่อยครับ
ประเด็นคืออะไรฮะ
นะฮะ ประเด็นเลยคือทำชั้น2ให้หน่อยครับผม
ไม่ใช่ฮะ ประเด็นคือของอยู่ไหนเอ่ย
เราต้องออกเรือกันแล้วหรือเปล่าครับโอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะต้องไปกันสักทีแล้ว
ออกเรือเนี่ยไม่ไหวละ นะฮะแล้วก็ ส่วนผมนะฮะวันนี้ก็จะพยายามจะขยายเรือ ให้มันเยอะขึ้นนะครับ โอเค
ถามว่าตอนนี้เราขาดอะไรในการสร้างชั้นสองฮะ
ไม้ครับ
ไม่เราขาดทุกอย่าง
ขาดทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรที่แบบไม่ขาด
พลาสติกไม่มีเลยฮะ
เงียบเงียบ
ตกปลาก่อนแล้วกัน
เงียบเงียบ ลอยเหาะ พลาสติกไม่มีเลย โอเคเราตามกระแสลมไปนะครับมันจะพัดพา ไปทางที่มีของหรือเปล่าวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ของไม่เห็นมีเลยคุณ โอเคนะเดี๋ยวเราเอาแท่งเหล็กไปเผาซะหน่อยนะครับ ไปเผาเลยครับเผาเลย เฮ้ย ดื่มน้ำ เราไม่มีอะไรมาย่างเลยนะ ไม่มีอะไรมาย่างเลยนะเดี๋ยว ค่อยหาเวลาตกปลาคันเบ็ดก็พัง พังเหรอวะเหลือไปไว้ไหนวะ ไม่รู้วะ นี่ไงเราเก็บหินไป โอเคเอ้ย
คุณ
คุณไหน
วิ่งวิ่งวิ่งเอาตกอีกตก
โอ้
อ้าว หอกหักเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หอกหักของจริง
ดี หอกหักของจริงเลยเฮ้ยของมาแล้ว ของลอยตามน้ำมาแล้ว เราต้องการพลาสติกเป็นจำนวนมาก
ไม้ก็หมดละ
โอเคไม้ไม่น่าใช่ปัญหาตอนนี้
คุณไม้เยอะเหรอฮะ
ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะเลยครับ เนี่ยอยากได้พลาสติกนะเฮ้ยอันนั้นอะไร เฮ้ยคุณทางขวาเกาะเหรอนั่นคือเกาะเหรอ
ไม่ใช่เกาะที่เราออกมาเหรอฮะเอ้ยไม่ใช่นั่นมันเกาะใหม่
อันนั้นมันเกาะเหรอ
เกาะใหม่นั่นมันเกาะใหม่
โอเค เราแล่นเรือเดี๋ยว เพราะว่า เกาะเล็กเราไม่อยากแวะเลยนะครับ อึ๊บ อึ๊บนะก็เดี๋ยว quest ใน3 part นี้นะครับก็จะพยายามทำคอมพิวเตอร์ขึ้นมาให้ได้ เราจะได้ไปลุย quest หลักของโลกใบนี้สักทีนะครับ อ้าว
ไม่ได้สักคน
ไม่ถึง
หรือเราควรมีที่ตกขยะ
น่าสนใจนะ ที่ตกขยะนี่เป็นไอเดียที่ดีมาก แต่มัน craft ยากเนี่ยสิใช้ scrap metal เยอะมาก
ใช้ตะปูฮะ
ตะปู ก็ต้องเผาแร่สิครับ
เอ้ยเอ้ยเหมือนมีคนหิวน้ำจะตุย
ใครนะ คนแถวนี้เปล่า
คนแถวนี้แน่นอน 1,000,000%ละ
ต่อแพรไปก่อน
เราต้องใช้ใบตองเยอะมากคุณมีใบตองไหม
เอากี่อันครับ
เท่าที่คุณมี เท่าที่ฉันควรมี
โยน
สวย
โยน
อุ้ย ทำไมเยอะจังอ่ะ
เยอะสิ
นี่เราซุกของเหรอ
ใช่ใช่
คืออะไร
เอาละ ให้เราเรียนพวกหุ่นไลกาบานพับได้พั่วมาแล้วนะไปขุดดินมาปลูกผัก ได้นะครับได้กรรไกรตัดขนแกะแล้วก็เอ้ยนี่ไงเตาปิ้งย่างขั้นสูง
จัดไป
เราควรมีเตาปิ้งย่างขั้นสูงแล้วป่ะคุณ
น่าสนใจนะฮะ
ไหนวะ เตาปิ้งย่างขั้นสูงใช้แท่งโลหะ2เชือกตะปูนี่ใช้ scrap metal craft ป่ะ ถ้าจะไม่ผิด
หุยหุยหุย
ตะปูใช้อะไรครับ น็อตหรือตะปูอะเมื่อกี้ ตะปูใช้ scrap metal craft นะครับ6 อัน
เออมีอะไรให้ผมกินไหมฮะ
นี่ มีมะพร้าว
ขอ
เดี๋ยวมันไปย่างเนี่ย มัน เอาไปย่างซะหน่อยไม้ ในที่ย่างยังเหลือ เฮ้ยคุณมีโป๊ะอ่ะข้างหน้าทางผ่านเราพอดีเลย
จัดไป
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ จะทำที่ทำอาหารแบบ แล้วก็ที่กรองน้ำด้วยนะ นะฮะ ทำทุกอย่างนะครับ
เราทำกันเยอะจังนะ
ขาดไม้6ครับ
ไม่
<laughs> ต้องพยายามคราฟที่ดักของให้ได้แล้วล่ะ ที่ดักของใช้อะไรเราคราฟได้ยัง
ครับได้แล้ว
นี่ไงตาข่ายดักจับอย่างง่ายใช้ไม้6โอ้คราฟยากเหมือนกันนะ แต่มันใช้ตะปูไงกับเชือก เนี่ยเดี๋ยว
คุณมีไม้ด้วยไหมฮะ
แทนเลย
มีไม้ด้วยไหม
ไม่มีเลยครับ
โอ้ยแย่จัง
อึ๊บไปแล้ว
เออ
ไปเอาโป๊ะไปเอาโป๊ะ
คุณหน้าเรือเราอยู่ตรงไหนนะ
หน้าเรือ ยังไม่มีกำหนดครับตอนนี้
แล้วเราจะทำของไปวางไว้ตรงไหนนะ
อึ๊บ อึ๊บอ๋อ ตรงไหนก็ได้คุณเดี๋ยวค่อย อะแดปเอา ค่อยมั่วๆเอานะครับ โอเค ไม่ค่อยมีไม้เลยนะเฮ้ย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  นี่ไง นี่ คุณยังใช้ ไอ้ ตะขอแบบกระหล่องกองอยู่เหรอคุณ
ใช่อะยังใช้ตะขอกระหล่องกองแกงอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมค้ามให้ไม่ใช่ตะขอเขาเรียกว่าอะไรนะ
เว้ย
ที่แทงปะ
ที่เกี่ยว หมายถึงอะไรหอก
แทงที่ไอ้หอกโลหะ
ยังเป็นหอกกระหล่องกองอยู่เลย
ยังเป็นหอกกระหล่องกองอยู่เลยนะ ต้องการใบไม้เดี๋ยวเราแวะจอดเกาะใหญ่ๆสักเกาะไหม
ถ้าจอดเกาะก็น่าจะพอไม้นะ
ใช่เราต้องการไม้ตอนนี้ คุณผมมี ไม่มีนี่หว่า ขาดใบไม้อีกอันหนึ่ง ได้แหละ โอ้ยโอ้ย อันนี้คุณผมมีหอกโลหะมาให้คุณละ
เฮ้ย
ของดีนะของดี
นี่มันความศิวิไลว่ะ
ลมไม่มีเลย คุณว่าถ้าเราอยู่บนแพจริงๆเราจะรอดกันปะ
เราตุยตั้งแต่วันแรก
นั้นน่ะสินะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องคราฟที่ตกปลานะ อ้าวอะไรวะเนี่ย เอาไม่เอาละ save เก่าเรานี่เล่นระดับง่ายนะ เราทำไงเราลงไป
ว่ายเลยจ้ะ
ว่ายเลย
เรา
นี่
ว่ายวนกระหล่ำเลย
จริงครับ ขาดไม้ยังหนักหน่วง เฮ้ยแนงหีบ เดี๋ยวลมทำไมมันนิ่งนิ่งขนาดนี้ ไม่มีลมเลยวันนี้ นิ่งมากคุณ ลุบ หิวข้าว นะสมเป็นเกมที่กินจุบกินจิบ เอาเห็ดยางได้ปะไม่ได้ เสียงกินเกมนี้มัน ถึงใจจังวะ นะ
ได้ยินแล้วหิวเลย
กรอบเก็บกรอบเก็บ <laughs> ได้ยินและหิวในจริงยังไง อุ้ย ของดี อ้าว
ทำไมไม้ไม่ค่อยออกเลยอะ
นั่นดิเราเล่น ระดับ ปานกลางแล้ว ทุกอย่างเลยดูยากกว่าปกตินิดนึง
อุ้ยข้างหน้ามีเกาะแต่เป็นเกาะเล็ก
เฮ้ย ก่อนเล็ก แวะหน่อยมัน <laughs> คือลมมันแทบไม่มีเลยอะ แวะซะหน่อยแล้วกัน ลมมันนิ่งนิ่งดูดิไม่มีลมเลย
คุณวรามจะแง้มที่
เขาจะมาแง้มเราทำไม คุณเรานอนให้มันเช้าไป
อาจจะต้องนอนแล้วล่ะ
นอนให้มันเช้าเนี่ย
เดี๋ยวขอย่างไว้ก่อน
แต่ว่าตื่นมาอยู่ที่เดิมพร้อมกับหิวหิวแบบหิวเลยอะหน้ามืด
อ่ะ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
ขอกินหน่อยขอข้าวหน่อย
เอาปลาไปฮะ
เอ โอ้ อิ่มอร่อย คือก็ยังอยู่ที่เดิมนะเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ถึงนะเนี่ย ขวาสุดเลย พี่จ้า พี่ลมด้วย ลมด้วยช่วยกันว่าย ฉลามมันตามคุณอยู่ใช่ปะ
ไม่นะ
เอ้ยแต่มัน
ฉลามอยู่ไหน
อยู่ไหน
อัพ นี่ไง มันเอาละ ตูดหายไปครึ่งซีกละ
ดีแล้วมันไม่ตามผมมันตามคุณ อยู่น้ำจังเลย เมื่อไหร่จะได้ที่ กองน้ำดีๆวะ ต้องมาเผาต้มน้ำเนี่ย
แล้วมีอันเดียวด้วยนะทางบ้าน
อันนี้ ใช้ความร้อนนี่มันทำได้จริงไหมในการต้มน้ำเค็มเป็นน้ำจืด เนี่ยใช้แบบนี้เลย
ทำได้ฮะแต่คงไม่ได้กินไวขนาดนี้
<laughs>
แล้วถามว่าอะไรต้มพลาสติกด้วยนะเนี่ย
ไปตัดไม้กัน มันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะ พวกแร่อะผมรู้สึกว่ามัน เยอะแล้วตอนเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ ตัดไม้ก้า ต้องการไม้เป็นอย่างมาก ไม่มีแตงโมเลยคุณ
โอ้แย่จังของดีเลยนะนั่นน่ะ คุณ ขากลับเรือแวะรับหน่อย
อยู่ไหนวะ
อยู่แถวเรือนั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้น
โดนหลามแง้มตูด
เกิดอะไรขึ้นคุณ
โดนหลามแง้มตูด
คุณตายเกมนี้เก่งอย่างวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เราแลกกันตายไปคนละหนึ่งชีวิตตอนนี้ฉันแค่นำไปหนึ่งชีวิตเอง
จริงอะ
ไอ้
ว่าไป
แถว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 พื้นดินแถวพื้นดินละ
ว้ากดผิด
ไม่แถวนั้น หันเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ
ไหน อ๋อเห็นละ นี่ไง
เอ้ามันตายแล้วหรือเปล่าน่ะ
เอ้าตายเลยเหรอ
เฮ้ยดีจัง
เฮ้ยดีจังเลย
แต่ขอเกิดก่อนนะ
ขอหยิบก่อน ไม่ได้หรอกโอ้มันของดีเลยนะเนี่ยเนื้อหลามเนี่ย
แล้วเรานี่คือจมน้ำตายไปหรือยังหัวจุ่มน้ำจ้ะ
อึ๊บ อึ๊บ อ่ะนี่ไง แกะหีบของขวัญ
ของครับ
ไปเดินเรือต่อสู่เส้นทางของเรา
เอาเดี๋ยวคุณ scrap metal อ่ะ
เออว่ะไหนๆมันก็ตายแล้วเนาะ
เอาคุณเก็บยังไงให้เนื้อหลามยังกองอยู่บนพื้น
ของมันเต็มอ่ะ ลืมดูเลยว่าของเต็ม
ไหนๆหลามก็ตายละขอขุดหน่อยละกัน
ไอ้ไข่ย่างอะไรไปวะ มีบีทรูท โอ้นี่คุณครับไอ้นี่มาเลยเหรอ ตาข่ายดักจับเลย
ใช่ฮะ เพิ่งได้มาแค่2อันเอง
ก็ยังดีนะ โอเคเก็บของก่อนเก็บข้าวเก็บของ ต่อไปก็ต้อง ฟาร์มทองแดงรัว โอเคลงไปขุดของกัน
เอ้ยคุณมีพลาสติก2อันไหม
มีนะ
ขอหน่อย ที่ขุดหมด
ไหน คุณเอาเหล็กไปครับไอ้ที่ขุดดีๆมาเลย
สวย
เหล็กเผาอยู่ในกล่องมีอยู่ อ่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ค้าเผื่ออีกอัน <laughs> จะหมดแล้วเหมือนกัน นะดูนะว่า part นี้เราจะได้คอมไหม
คุณ เหล็กดีๆไม่ใช่ไม้สี่
เหล็กดีๆใช้ไม้สี่เอาไม่มีไม้อ่ะ
ไม่
โอ้ยเนาะ
มีไม้หนึ่งแผ่นท้วนครับได้แต่ของกิกกี้นะเอาของกิกกี้ไปก่อนแล้วกัน
นี่เอ้ยนี่ไงผมมีไม้อยู่เนี่ย
ไหน อ้าว เอามาเอามา
อยู่ข้างบนอ่ะ
เวียนเทียนกันปะ
โอ้ยแร่เราเยอะมากเกมไวไงเกมไวช่วงนี้ scrap metal
คุณบ้านเราไม่มีน็อต
น็อต ใช้เหล็กครับเอาอะ ใช้แท่งอะไรนะ แท่งโลหะครับ
อ่า
ไอ้นี่ไงมีโลหะอีก เฮ้ยดินเหนียว2อัน อยากได้เตาเผาเพิ่มอีกสักอันนะ อ้าวหมด คุณได้ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะตะขอปะ คุณได้ตะขออีกอันปะ
คุณเอาอันดีไปก็ได้เดี๋ยวเราเอาอันกิกกี้มา
อ้าวมันไม่ได้อันดี2อันเหรอ
ไม่ได้ไม้หมดอีกแล้ว
อุ๊ยมันมาแล้ว โอเคเอากิกกี้มาก็ได้เอากิกกี้มาเพราะว่าไม่ลงไปข้างล่างอะเดี๋ยวออกเรือละ
เคลียร์กัน
ไปออกเรือดีกว่าครับ พอละ พอละ โอเค เอ้ยเอาลงมาดิ เดี๋ยวเราจะ เอาดินเหนียวที่เราได้มานะสอง
สองอัน
อันเองเหรอเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเผาทีเดียวนะครับ แท่งโลหะกี่เมล็ดกี่เมล็ดกี่ scrap metal กี่ เห็ดนี่เก็บไว้นี่โอเค เก็บเชือก ใบไม้ คุณกล่องมันเต็มอ่ะ เปิดทำไม
กล่องมาเต็มเราก็เปิดวิทยุไง คุณไม่สุนดีเลย
โนหู
ทำไมเราเป็นคนไม่สุนดีอย่างเงี้ย
โนหูโนหู
เย่
เนี่ยถ้าขายดักจับเราได้อะไรแล้วมั้ง <laughs> ได้อะไร
จอดอยู่กับที่มันจะได้ได้ยังไงนะ
เอ้ยลมก็ไม่มี ช้าก็ช้าของกินก็จะหมด
นุ่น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 
ชีวิต
ไม้จะย่างปลาก็ไม่มี
จริง <laughs>
ทำไมเรารันทดกันจังนะ
นั่นน่ะสินะ ฉลามมันตายแป๊บเดียวมันเกิดแล้วอะ
หมดยากอะ
ทำไมไม่เล่นโหมดง่ายนะ
ก็นั่นน่ะสิ
โอเคมีไม้ย่างปลาละ
เดี๋ยวมันไม่ท้าทายไง
ใช่เดี๋ยวมันไม่ท้าทายนะ ไอ้ที่ต้มน้ำอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่น ดีนะน้ำเรายังหาเติมได้ง่ายๆ ฮึบ ว่ะเราเอาพลาสติกไป research ยังวะ
เอาคุณลองเลย
ลืมเหมือนกัน ดูดิเอาพลาสติกไป research ยัง วิจัยแล้ว แล้วเรายังทำขวดน้ำไม่ได้เหรอ ขวดน้ำใช้สารหนืด
ทำได้แล้วไง
สารหนืด
เราสารหนืดก็อยู่ในกล่องอะ
สารหนืดนี่ต้องเอาสาหร่าย มาทำใช่ไหม
ใช่สลัดมะพร้าว
มาโอเค เดี๋ยวทำขวดน้ำเนี่ยไม่ไหวละ
คุณเดี๋ยวนะเราทำขวดน้ำได้แล้วยังไงเรายัง
<laughs>
ได้ทีละจ๊อกอยู่เลยเนี่ย
เอาหน้าแม่ คุณไม้อะ
นี่ไงเติมอยู่
โอ้ไม้ต้องการอย่างมากเอ้ยมีลมแล้วเริ่มมีลมแล้ว
โอ้ยดีใจจังเรือเราจะได้แล่นสักที
โอ้ยหน้ามืด ท้องนี่ร้องเลย
คุณนี่สุกแล้วออกไปที
โอเคแป๊บนึง ไหน โอ้ปลาหลามสุกของดี เงียบเงียบเงียบ
อุ้ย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 
โอ้ยรอด โอเค ดูดีนะแต่ทำไมแถวนี้มันไม่มีเกาะเลย ว่าไหม แล้วถังก็ไม่ค่อยมีด้วยเนาะ
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไอ้ถังที่มันเป็นตู้ไม้ก็ไม่มีเนาะ <laughs> ไม่ค่อยเห็นเลย มัน nerf เหรอ
ดูรันทดขึ้นเยอะเลยนะ
เออมัน nerf ทำไมมัน nerf ขนาดนี้วะ
อันนี้ยังไม่ใช่โหมดยากหรือเปล่า
เก็บไม้ไว้ทำนู่นนี่นั่นกัน ถ้าหมดย่างก็ไม่มีถังวะ เนี่ยเราต้องไปท้าทายอำนาจฉลามแบบ ไหนวะ นี่ไงไม่ทันด้วยนะ รีบเก็บของแล้วรีบไปเลย
ถังถังถัง
ยี่ ไปปลาฉลามมันยัง อ้าวขึ้นไม่ทัน เฮ้ยปาติก ฮึบ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
เอ ยเอ้
เฮ้ย
ยตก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 
ไม่เอาไม่เอาอย่า
โอ้
โอ้ย เสียไม้ยังดีกว่าเสียพลาสติกนะ พลาสติกนี่เสียแล้วเสียเลยนะ ไม้นี่ มันยังหาได้ตัดต้นไม้ได้นะ พลาสติกนี่กว่าจะรวยพลาสติกก็นู่นน่ะบดขยะได้
เลดเกม
<laughs> เย่ได้สารหนืดแล้ว เอาสารหนืดไปวิจัยนะครับ ก็จะได้มาเป็น ขวดน้ำนะฮะได้เป็นแผงวงจรละ เดี๋ยวเราต้องคราฟแผงวงจรนะครับตะข่ายจับแมลงธนูอย่างง่ายนะครับแล้วก็หม้อปรุงอาหารนะ โอเคเราค่อนข้างที่จะได้ของพื้นฐานมาครบถ้วนแล้วนะ ใช่ โอเคก็พยายามครับ แผงวงจรแล้วก็พยายาม <sighs>
เยอะนะ ดูไปยิ่งดูยิ่งเยอะ
จริงๆทำไมมันเยอะจังวะ อุ้ย ทำไมปลาฉลามสุกมันมาอยู่ตรงนี้ กินเลยละกัน โอเคมาเดี๋ยวเราจะคราฟ เตาปิ้งย่างนะครับเอ้ยคราฟได้นี่หว่า นี่
คุณทำไมเนื้อหลาม3ชิ้นผมไม่ได้กินสักชิ้นเลยอะ
เฮ้ยคุณกินมาแล้วชิ้นนึง
ยังไม่ได้กินสักชิ้นเลย
คุณเอา เอ
เอาไปทำไม
โยนทิ้งไปเลย ก็เรามีเตาชั้นสูงแล้วตอนนี้
คุณเอา ไหนเตาเอามาวางดิ
เอา ลอยนี่ย่างเสร็จอยู่เนี่ยจะได้วางทับไปเลย
คุณนั่นถังเสียดายถังข้างหลัง
ไหนวะ
ลอยไปนู่นแล้ว
ไหนวะ เอามันลอยไปนู่นแล้วอ่ะ
สุกสักทีมันหน้ามืดแต่มันเอาไม่ได้ไหม
คุณ คุณอย่าหน้ามืดดิ
โอเค
ครับ ครับคบเพลิงมาปักเพิ่มไหมมันมืดๆไงไม่รู้
จริง
โอเคหรือเรานอนเลยเรานอนเดี๋ยว
คุณมีไม้มิ
มี อาหารเอาไป
สวยเราจะได้ตาข่ายเพิ่มอีกหนึ่งอันท้วน
โอเค เราทิ้งไปแล้วก็ เตาเล้า เตาอันบักเอกของเรา นี่นะประหยัดไม้กว่าเดิม
เฮ้ยเอาดุกไปย่างเอาดุกไปย่างคุณ
ดุกไหม
เรามีดุกที่ตกไว้เยอะมาก
ไม่มีไหมไม่มีไหม
ฮะ
ไม่มีไหม
เราจะนอนกันยังไงตื่นมานี่คือหน้าม่วงเลยนะ
น้ำ ต้มน้ำ เททิ้ง ดื่ม ต้มต่อ เครื่องกรองน้ำใช้ไม้อีก8แก้วมีอยู่โอเคหาไม้ครับ เราจะได้มีน้ำกินแบบ infinite กันสักที
สวย ตกปลาแล้วกัน
นะคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เราไม่ได้นอนนะครับ
เพราะว่าตื่นมาแล้วไม่รู้จะเหลืออะไรมั้ง
ไม่เหลืออะไรทั้งนั้น
เฮ้ยนี่ไงเราเอาไม้ไปย่างปลาก่อนไหมอุ๊ย
อุ้ย
เจ็บจัง คุณเราต้องย่างปลากินข้าวก่อนวะ
โอเค
นะ
คุณย่างปลาเลยเดี๋ยวผมทำน้ำให้ โอเคเราน่าจะต้องใช้สารหนืดเยอะอยู่นะในการผลิตขวดน้ำนะแล้วก็พลาสติกนะครับ เราจะได้ไม่ <laughs> ต้องใช้แก้วเลิกใช้แก้วสักที
กินได้ทีละอึก
มันทรมานเหลือเกิน โอ้ นะ เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ดีนะอุ้ย ปลาดุก มันเอา interface ออกไงวะ เอา interface ออกไงวะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันเอาแล้ว
ช่างมาแล้วเอ้ยไหน
มันเอาแล้วทางนี้เอ้ย เอ้ย
โอ้ โหดไหม
ซ่อมเลย
เฮ้ย เกาะเล็ก เฮ้ยมีค่าพอหน้าแวนะมันก็ดูใหญ่ๆหน่อยนะ
มีค่าพอ
ไม้มันไม่มีไงแวะหมดอะตอนนี้ แล้วเรือมันก็แล่นช้าลมไม่มี ลมแม่งก็ไม่มี
คุณเรามีไม้ห้าแล้ว
นะครับ จริงเหรอ
เย้
เย้ย
6 7 8อะ
เมื่อไหร่จะสุก
นั่นแหละดิ อ่ะไม้8คุณ
เฮ้ยคุณสุกแล้วคุณถือหน่อย ถือโอเคนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวดีไปยังไม่ได้ย่าง
นี่หันหน้าเข้าไฟหน่อย
หันหน้าเข้าไฟ
นี่ยืนนี่
อ่า
ปิดคลิปนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามจนจบนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับไอ้ part หน้านะเราจะพยายามทำชั้น2แล้วก็ สร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาสักทีนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกับปลาดุกนะกินโชว์ดิ
งำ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 
<laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้เจอกันใหม่นะครับผม ถึงก่อนแล้ว